อาหารเย็นของท่านพี่บักอร่อยนะคะ นางบอกว่าวันนี้ขอเมนูอะไรก็ได้ที่ง่ายๆ
ถามจริง ถ้าไม่ไปซื้อเขากินเนี่ยมันจะง่ายได้ไงคะคุณพี่
ข้าวนะคะที่หุงเยอะเกินในตอนเช้านะคะ ทานไม่หมดก็เลยจับแช่ตู้เย็นไว้ มันจะเป็นเมนูอื่นไปไม่ได้นอกจากอะไรคะคุณพี่ติ๊กตอกติ๊กตอก กับข้าวผัดเท่านั้นตัวก็จะทำการนะคะตอกไข่ใส่ลงไปในข้าวเลยค่ะจะโคเลนะคะ โคเลให้เข้ากันนะคะ นี่แหละค่ะเมนูง่ายๆของท่านพี่บักอร่อยถามจริงถ้าไม่ไปซื้อเขากินเนี่ยมันจะง่ายได้ยังไงล่ะคะคุณขาหรือที่ง่ายที่สุดก็คือไปกินที่ร้านค่ะคุณพี่ไม่ต้องกลับมาล้างจงล้างจานที่บ้านเนี่ยถ้าซื้อกลับมากินที่บ้านยังไงก็ต้องได้ล้างจานอยู่ดีถูกต้องปะ ไม่มีหรอกค่ะอะไรที่มันง่ายๆนะคะ คือบักอร่อยเนี่ยนางเป็นคนค่อนข้างจะซีเรียสนะคะ เรื่องข้าวเนี่ยพอถ้าหากเอาไปแช่ตู้เย็นปุ๊บนะคะอืมถึงจะเป็นแค่แปดชั่วโมงห้าชั่วโมงสี่ชั่วโมงอะไรก็ช่าง ถือว่าเก่าแล้วนะคะ จะเป็นเมนูอื่นไปไหนไม่ได้เลยนอกจากข้าวผัด จะเอามาเข้าไมโครเวฟอุ่นทานอีกบ่ได้ ถามว่านางยอมทานไหมนางเคยนะคะ นางยอมทานนะคะ แต่ก็จะไม่สบอารมณ์เท่าไหร่นะคะ วันนั้นก็จะเป็นอารมณ์ไม่ดีทั้งวัน กูอยากจะเคกมะกอกมันจริงๆเลยซีเรียสมากนะคะณขนาดวันไหนที่นางหุงข้าวเองเนี่ยมีแฉะบ้างมีแข็งบ้างก็ยังบ่นให้ตัวเองค่ะทุกคนค่ะนับประสาอะไรกับของดิฉันที่หุงข้าวไม่ได้เรื่องคือสำหรับตัวดิฉันแล้วเนี่ยอะไรก็ได้ไงคะทุกคนฉันว่าฉันหุงข้าวดีแล้วนะมันก็ยังไม่ค่อยถูกใจเขาเท่าไหร่นะคะก็อย่างที่บอกนะคะหลายคลิปก็เคยบอกไปแล้วนะคะว่าก็ให้นางหุงเองค่ะทุกวันนี้ฉันไม่ได้แตะเลยคำว่าหุงข้าว จะแตะเฉพาะตอนที่ว่าตักข้าวให้นางรับประทานเท่านั้นค่ะคุณพี่พูดแล้วก็จะหาว่าดิฉันเวอร์คือดิฉันไม่ได้เวอร์ค่ะคือผัวดิฉันเวอร์ค่ะทุกคนค่ะ สำหรับเรื่องข้าวแล้วทุกคนอาจจะเป็นเรื่องปกติกินยังไงก็ได้แต่สำหรับบักอร่อยอะเธอนางเป็นคนแบบเออเขาเรียกอะไรอะโคดาวาริอะโคดาวาริเออ ค่อนข้างที่จะแบบว่าคลั่งไคล้หลงไหลในการแบบอืมคือเสพติดในการหุงข้าวชิมข้าวแล้วก็วัดน้ำหนักข้าวเอ่ยอะไรเอ่ยใดๆอย่างเงี้ยสัดส่วนน้ำต้องเป๊ะอะไรคือนางไปสอบมาทุกคนนางไปสอบคือที่ทำงานเนี่ยส่งนางไปสอบเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องข้าวอะเม็ดข้าวเอ่ยอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยคือมันก็เป็นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหารนี่แหละแล้วนางก็เลยแบบว่าเสพติดตรงนั้นมาก็เลยจะค่อนข้างอยากจะเป๊ะแต่ทุกคนค่ะชีวิตประจำวันมันต้องเป๊ะอะไรขนาดนั้นเหรอถามจริงฉันก็พยายามบอกนางหลายรอบแล้วนะคะว่าชีวิตจริงเนี่ยอย่าพยายามใช้ชีวิตให้มันยุ่งยากมากเลยค่ะคุณพี่ค่ะมันก็ควรจะแบบว่าผ่อนคลายบ้างเนาะอืมอะไรก็ได้อย่างนี้ก็ควรจะมีบ้างไงในชีวิตอะไม่ได้นะคะเรื่องหุงข้าวเนี่ยเม็ดข้าวเนี่ยไม่ได้เลยนะคะแต่มันก็มีนะคะวันไหนที่ฉันรู้สึกหงุดหงิดหรือเป็นวันนั้นของเดือนเนี่ยเออนางจะยอมทานนะคะเป็นแบบว่าอะไรก็ได้เนี่ยข้าวจากช่องแช่ฟรีซที่ฉันเอาไว้ทานด้วยตัวเองเนี่ยนางก็ยอมทานกับดิฉันนะคะ พลังอะไรก็ไม่สู้พลังเมียค่ะบอกเลยแต่ว่ามันก็ไม่บ่อยหรอกที่นางจะทานแบบว่าข้าวแช่เย็นแช่ฟรีซอะไรเงี้ยนางไม่บ่อยอะนับครั้งได้เลยนะหนึ่งเดือนอะหนึ่งเดือนนี่จะมีประมาณหนึ่งครั้งถึงสองครั้งไม่เกินนี้จริงๆทุกคนแล้วหุงข้าวก็จะหุงเยอะไม่ได้นะคะหุงหนึ่งครั้งก็คือทานแค่คาบเดียวหรือว่าคาบครึ่งอะ <laughs> คาบครึ่งคืออะไรก็คือ สองคนผัวเมียแล้วก็อาจจะเหลืออีกถ้วยหนึ่งสำหรับไว้ทานเนี่ยเนี่ยเนี่ยสำหรับทานสำหรับทำข้าวผัดอันเนี้ยเนี่ยตามคลิปเลย บอกเลยนะคะ บ้านนี้ใช้ไฟเปลืองมากค่ะ เพราะว่าอะไรหุงข้าวบ่อยเกินค่ะคุณพี่ <laughs> ช่างมันค่ะกูไม่ได้จ่ายเนาะทาดานะคะ finish look ในวันนี้เออ นี่ก็จัดเสิร์ฟเลยนะคะ รู้สึกว่าไส้กรอกจะหั่นไปคนละทิศละทางนะคะ ดูสิเออ